สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเผยดวงจากตัวเลขที่ตรงอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ ที่จะสามารถบ่งบอกอุปนิสัยและชีวิตของบุคคลนั้นๆตามวันเกิด และตัวเลขที่เกี่ยวข้องในชีวิตได้อย่างแม่นยำเลยล่ะค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันที่หนึ่ง วันที่สิบเอ็ด วันที่ยี่สิบเอ็ด ที่มีเลขหนึ่งในวันเกิด เป็นคนที่ค่อนข้างจะคิดเยอะค่ะ ในหัวเนี่ยเป็นคนช่างคิด เพราะฉะนั้นให้ระวังโรคปวดต้นคอ หรือว่าลมกรด แก๊สในกระเพาะเยอะ มีอาการมึนหัวบ่อยๆค่ะ ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรนะคะ ก็จะเก็บมาคิด เก็บมานอนคิดค่ะ ทำให้เป็นคนคิดมาก เรามีวิธีแก้นะคะ ก็คือการนั่งสมาธิ แล้วก็สวดมนต์บ่อยๆค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันที่สอง สิบสอง ยี่สิบสอง ค่ะ ที่มีเลขสองในวันเกิด ไม่ว่าใครนะคะ เกิดในวันที่นี้ ใครก็อยากได้เป็นแฟน ต้องทำใจหน่อยค่ะ ต้องจีบกัน ห้ามสัญญาอะไรเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าคนที่เกิดในวันที่นี้ เป็นคนช่างจด ช่างจำค่ะ เวลาผิดหวังเนี่ยไม่ได้ดั่งใจอะไร ที่เคยสัญญาไว้ ตายไปเจ็ดชาติก็ยังขุดขึ้นมาด่าได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คนที่เกิดเลขที่มีวันที่สองเนี่ยเป็นคนย้ำคิด ย้ำทำ คนที่เกิดวันที่นี้ให้ระวังเวลากินอาหารจะผิดสำแดงง่าย ท้องเสียง่าย ให้ระมัดระวังค่ะ เรียกว่าธาตุอ่อนนั่นเองค่ะ คนที่เกิดวันที่ สาม สิบสาม ยี่สิบสาม ค่ะ ที่มีเลขสามในวันที่เกิด คนที่เกิดในวันที่นี้จะให้ความสำคัญอยู่สองเรื่อง เรื่องแรกนะคะก็คือหลักในการใช้ชีวิตของเขาเนี่ยคือความรัก ใครที่เกิดวันที่สามจะเป็นคนรักใครรักจริงค่ะ ใครอยากได้คนที่รักจริง ก็ให้จีบไว้เลยค่ะ คนที่เกิดในวันที่มีเลขสามอยู่เนี่ยจะดีมากๆ แต่ระวังให้ดีนะคะ คนเกิดวันนี้ด้วยความที่เขารักใครก็รักจริง เพราะฉะนั้นเขาจะมีทุกข์ในตัวเอง ขี้หึง ขี้หวง จำผิด เหน็บแนม ประชดประชัน จิกกัดทุกอย่างเลยค่ะ ก็เพราะว่าเขาเนี่ยรักคุณ ถ้าไม่สมหวังในความรักก็อาจจะจบด้วยการทำร้ายตัวเองหรือฆ่าตัวตายได้ ส่วนคนที่เกิดวันที่สามเนี่ยอีกความหมายหนึ่งก็คือครอบครัว เพราะฉะนั้นนะคะ คนคนนี้จะเป็นคนให้ความสำคัญกับชีวิตครอบครัวอย่างมาก เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่เกิดวันที่นี้เนี่ยได้เป็นแฟนถือว่าโชคดีมากค่ะ แต่ก็ระวังอย่าไปทำให้เขาผิดหวัง ส่วนใครนะคะที่เกิดวันที่สามแล้วยังไม่มีแฟนนะคะ ก็ให้บอกกับตัวเองไว้เสมอว่าเตรียมตัวเลือกวัดที่จะบวชได้เลยค่ะ เพราะว่าคิดมากเลือกมากสเปคมาก กลัวการผิดหวังในเรื่องความรักมากจนเกินไปค่ะ จนทำให้ชีวิตเนี่ยอาจจะเปิดใจรับใครไม่ได้อีกเลยค่ะ ต่อไปนะคะ คนที่เกิดวันที่สี่ สิบสี่ ยี่สิบสี่ ที่มีเลขสี่ในวันเกิดค่ะ ทำใจไว้ด้วย เวลามีปัญหามีอะไรกันเนี่ย อย่าทะเลาะเป็นอันขาด เพราะปากตรงนะคะ แต่ด่าเจ็บ เป็นคนที่พูดจาทิ่มแทงหัวใจได้อย่างดีมาก แต่ในขณะเดียวกันนะคะ คนที่เกิดวันที่สี่นั้น ก็เป็นคนอมทุกข์มีปัญหานะคะ ไม่ค่อยบอกใคร ชอบคิดว่าตัวเองเก่ง และจะแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้ บางครั้งเมื่อหาทางออกของปัญหาไม่ได้นะคะ คนเหล่านี้มักจะจบด้วยการทำร้ายตัวเองหรือฆ่าตัวตาย เช่นเดียวกันค่ะ ผู้หญิงนะคะที่เกิดวันที่ที่มีเลขสี่เนี่ยให้ระวังเรื่องประจำเดือนมาไม่ปกติ ด้วยความที่เป็นคนที่เก็บกดนะคะ แล้วเก็บมาคิดมากจนเกินไปเนี่ยจะทำให้ระบบหมุนเวียนโลหิตเนี่ยไม่ค่อยดีค่ะ ใบหน้าก็จะไม่มีสีเลือด ประจำเดือนมาก็จะผิดเวลา มาก่อนมาหลังเร็วจนเกินไปค่ะ ต่อไปนะคะ คนที่เกิดวันที่ห้า สิบห้า ยี่สิบห้า ที่มีเลขห้าในวันเกิดนะคะ ใครได้แฟนเกิดวันที่นี้นะคะ ทำใจได้เลยค่ะ อารมณ์ร้อน หงุดหงิด โมโห ทำอะไรเร็วนะคะ เป็นมนุษย์ไฮเปอร์เลยล่ะค่ะ รอใครไม่ค่อยเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นเลขห้าเนี่ยจึงเป็นเลขของอารมณ์ค่ะ คนเกิดในวันที่นี้นะคะ ให้ระวังเรื่องอารมณ์ให้ดีค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ ชีวิตจะผิดพลาดในเรื่องของอารมณ์ของตนเอง ด่วนได้ ด่วนเร็ว ด่วนตัดสินใจ จนขาดความรอบคอบนะคะ อันนี้ถือว่าไม่ดีเลยค่ะ ส่วนถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยที่มีเลขห้าอยู่นะคะ ก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของประจำเดือนไม่ดี เช่นเดียวกัน โดยเฉพาะประจำเดือนสีเลือดจะมาแบบผิดปกติเลยล่ะค่ะ เลือดเนี่ยจะออกเป็นริ่มเลือดปนน้ำออกมาด้วย นั่นหมายถึงมีภาวะอาจจะมีลูกยากได้ ให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับความดัน ไม่ว่าจะเป็นความดันสูง ความดันต่ำ โรคหัวใจ โดยเฉพาะคนที่เกิดวันที่ห้าเนี่ยจะมีอาการมึนหัวและปวดหัวบ่อยๆ อันนี้นะคะ เกิดจากภาวะอารมณ์และเลือดลมทั้งนั้น ใครที่เกิดวันที่นี้ก็ต้องควบคุมอารมณ์ให้ดีค่ะ คนที่เกิดวันที่หก สิบหก ยี่สิบหก ที่มีเลขหกในวันที่เกิดนะคะ ใครได้แฟนคนที่เกิดวันที่หกเนี่ยค่ะ ทำใจไว้เลยค่ะ เหมือนจะได้ผีดิบติดตามตัวค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยจะไม่เชื่อใจอะไรใครง่ายๆ เป็นคนขี้ระแวงค่ะ ระมัดระวังสูง โดยเฉพาะกับแฟนเนี่ยจะขี้หึงขี้หวงจับผิดเหน็บแนมประชดประชันจะชอบพูดจาชวนเลิกอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ คนที่เกิดวันที่นี้นะคะ ก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องกระเพาะอาหารให้ดีค่ะ เพราะเป็นคนที่ทำอะไรแล้วเนี่ย ใจจดใจจ่อไม่ยอมกินไม่ยอมนอน เลขหกมีลักษณะเขียนเป็นตัวคอโค้งนะคะ นั่นก็หมายถึงคนที่เกิดวันที่นี้เนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเส้นประสาทตาใส่แว่นตาหรือบริเวณปวดต้นคอบ่อย เลขหกเนี่ยจึงเป็นเลขของการระแวง ระแวดระวังนะคะ คนที่เกิดวันที่นี้เนี่ยเหมือน จะมีเพื่อนเยอะแต่สนิทจริงๆเนี่ยจะมีน้อยค่ะ คนที่เกิดวันที่เจ็ด สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ที่มีเลขเจ็ดในวันที่เกิดค่ะ ใครได้แฟนเกิดวันที่นี้นะคะ คุณโชคดีดีมากๆค่ะ คุณจะได้พระเอกนางเอกในละครน้ำเน่ามาอยู่ในชีวิตของคุณ เอะอะอะไรนะคะ ก็จะร้องไห้ เถียงอะไรไม่ได้ก็จะร้องไห้ค่ะ ชอบทำหน้าตาสงสาร คนเกิดวันที่เจ็ดเนี่ยเป็นคนอารมณ์อ่อนไหวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำอะไรมันก็ ก็บอกว่าก็ได้ก็ได้นะคะ แต่ในใจคือไม่ได้ พอไม่ทำก็งอนนะคะ พอถามว่ามีอะไรไหม ไม่มีส่วนคนที่เกิดวันที่เจ็ดเนี่ย เรื่องสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยเหมือนจะ มีเดจาวูบ่อยค่ะ ชอบเห็นเหตุการณ์ที่เคยเห็นแล้ว บางสถานที่นะคะ ก็จะรู้สึกคุ้นเคยเหลือเกิน เพราะฉะนั้นนะคะ คนที่เกิดวันที่นี้ต้องหมั่นทำบุญให้ตัวเองในทุกๆเดือนค่ะ จะได้มีเงินเก็บ มีเงินดี ไม่งั้นนะคะ คนที่เกิดวันที่นี้เนี่ย เก็บเงินเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีคนมาช่วยใช้อยู่ดีๆค่ะ บางทีนะคะ ก็จะมีเหตุต้องจ่ายเงินเป็นก้อนนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ เลขเจ็ดจึงหมายถึงเรื่องดราม่า และสิ่งที่มองไม่เห็นนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ คนที่เกิดวันที่แปด สิบแปด ยี่สิบแปด ที่มีเลขแปดในวันที่เกิดนะคะ จำไว้เลยว่าใครได้แฟนวันที่นี้นะคะ เขาเรียกว่าพวกหน้าเงินค่ะ ในชีวิตของเขานะคะ มีแต่เรื่องเงิน เอะอะอะไรนะคะ ก็พูดแต่เรื่องเงินค่ะ วางเป้าหมายในชีวิตเยอะมาก อยากทำนู่น อยากทำนี่ แต่ไม่เคยลงมือจริงจังกับมันสักทีค่ะ ถ้าเกิดวันที่แปดเนี่ย แล้วคุณจริงจังกับมันเนี่ย คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างดีเลยล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เลขแปดจึงเป็นเลขแห่งการเงินนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ คนที่เกิดวันที่เก้า สิบเก้า ยี่สิบเก้า มีเลขเก้าในวันที่เกิด ใครนะคะ ได้แฟนเกิดวันนี้นะคะ เหมือนได้แฟนมนุษย์ต่างดาวในชีวิต หงุดหงิดงี่เง่า ชอบพูดจาภาษาต่างดาวนะคะ ชอบพูดภาษาส่วนตัว บทจะน่ารักก็น่ารักค่ะ บทจะดื้อก็ดื้อ บทจะไม่ฟังเหตุผลก็ไม่ฟังใครค่ะ จึงเรียกได้ว่าเป็นอารมณ์แบบเด็กๆ หรือหมายถึงเด็กนั่นเองค่ะ ใครที่มีเลขเก้าในวันเกิด เช่นเลขที่บ้าน เลขทะเบียนรถ แล้วก็มีเลขห้าอยู่ด้วยเนี่ย ให้สันนิษฐานว่า หนึ่ง นะคะ บ้านหลังนั้นเกี่ยวข้องกับการทำแท้ง สอง เคยแท้งลูก สาม เกี่ยวข้องกับการทำแท้ง สี่ นะคะ ที่มีบ้านมีการไหว้กุมารทอง เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้ามีเลขห้าอยู่ด้วยต้องไหว้ให้ดีค่ะ ไม่เช่นนั้นบ้านหลังนี้จะมีแต่ความวุ่นวาย ชีวิตก็จะวุ่นวายด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ คนที่เกิดวันที่สิบ ยี่สิบ สามสิบ นะคะ ที่มีเลขศูนย์ในวันที่เกิด ใครที่เกิดวันที่ที่มีเลขศูนย์อยู่ด้วยนะคะ คนเหล่านี้จัดให้เลยนะคะ ตำแหน่งชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านค่ะ แต่เอาตัวเองไม่รอด เอะอะอะไรก็ตอบแทนคนอื่นไปหมดนะคะ แต่ตัวเองเนี่ยตอบเรื่องปัญหาตัวเองไม่ได้ คนที่เกิดวันที่สิบนะคะ จึงหมายถึงคนหมู่มาก เพื่อนฝูงนะคะ ถ้าเลขนี้นะคะ ไปปรากฏอยู่ในเลขที่บ้านหรือทะเบียนรถแปลว่าคนเหล่านั้นนะคะ หรือบ้านเหล่านั้นมักจะอยู่แบบเหมือนสาธารณะ มีแต่คนมาช่วยใช้ มีแต่คนมาหยิบยืม มีแต่ภาระของคนอื่นนะคะ แล้วก็มักทะเลาะกับคนในครอบครัวเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะ คือดีกับคนอื่นแต่ก็เอาเรื่องของคนอื่นมาทะเลาะกับครอบครัว นี่คืออุปนิสัยของคนที่เกิดวันที่ที่มีเลขศูนย์นั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็คือเลขศูนย์ถึงเก้า ใครที่เกิดวันที่ไหนนะคะ ก็ลองเอามาชนกันแล้วดูความหมาย แล้วคุณจะรู้ว่าตัวคุณเนี่ยเป็นยังไง อย่างเช่นใครที่เกิดวันที่สิบสามนะคะ ก็แสดงว่าเลขหนึ่งคือความคิด เลขสามคือความรักนะคะ แปลว่าคนที่คิดมากในความรัก คนที่เกิดในวันที่นี้นะคะ ก็จะเป็นคนที่คิดมากในเรื่องของความรัก แต่พอกลับตัวเลขเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเลขคำว่าผี แปลว่าคนเหล่านี้เนี่ยถ้าความรักของเขาไม่สมหวัง หรือคนที่เขาจีบแล้วไม่สมหวังเนี่ย ถ้าเขาไม่ได้คนอื่นก็ต้องไม่ได้ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นเลขผ่าดวงชีวิตจากตัวเลขวันเกิดสุดแม่นยำของคุณริวจิตสัมผัสนะคะ ไม่พลาดคลิปดีๆก็อย่าลืมติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ